สวัสดีค่ะ พ้อกันตอนเช้าอีกแล้วค่ะ มาหมายเดิมค่ะบ้านสังหอมค่ะ บ่ฮู้ว่าสิยังให้เฮาเก็บจักดอกบ่เนาะค่ะ ดอกแรกแหกหมานค่ะเห็ดผึ้งข้าวดงค่ะ
มานำเอาของเก่าหมู่บ้านเนาะนะ
จ้าปัญหาเพิ่นหลงเหลือจ้า
นี่ก็วันที่สิบเจ็ดครับ ยังเหลืออยู่ครับนี่ ดอก
สวยเลยพุ่น
ดอกแรกเลยครับงามๆเลยโอ้ย
อุ้ยขา
ใหญ่ขนาด
เหลือจังสีแน่แม่มื้อนี้
<laughs> โอ้อย่างใหญ่เลย
อย่างสวยเลยจ้า ถือฝนเพิ่นเลยบาน
โอ้ดอกนี้เนาะนะ
จ้าขาเป็นขาเลย
พุ่น โอ้ยาวอัดลาดเลย พออีกนี่ไหมหมูใหญ่ๆ ดอกส้นหนอกครับนี่ หมองเพิ่นบ่เคยออกครับ เห็นดอกเดียว
พี่นาลามันสิลามมา
บ่ทันเห็นหมู่อยู่ครับมื้อนี้
ยังงามอยู่เด้อจ้า
พอแต่ดอกเดียว
สอง
โอ้งามอยู่เนาะ
หนึ่งสองโอ้งามมากแล้วนี่
ใส่กระตาเพิ่นนั่งกระตาเพิ่นมาติล่ะ
นี่เด้อเขาเก็บใส่มือไอ้เพิ่นก็ว่า
เพิ่น
มา นี่
โอ้ยเพิ่น พี่นะ นี่นี่ โอ้งามฮะ
ดอกนี้ไม่เอา ตามดอก ดอกเด็กค่ะ
นี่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 
ฮะ อ้าวดอกนี้เพิ่นบ่เห็น
เกือบครับ
โอ้ยอย่าสิเร็วนั่งบ่ทัน ใช่ใช่ ใช่โอ้ย อู้เฒ่าเป็นหมู่เลย มาบ่ทันคักแล้วเด้อมื้อนี้ โอ้ยคือเฒ่า นี่นะ นี่หน้าตาดี
โอ้เนาะ
บ่ได้แล่นน้ำกลนได้ซื่อๆ อุ้ยตาดีแท้
โอ้ดำปืดเลย
ดำปึดดำปึด เอาแบ่งกันแบ่งกัน
สองดอก
สวยๆสองดอก
สวยเลย
เร่งอีกก่อนจ้า
เด้งเด้งเบิ่ง
นี่เป็นแม่แม่กิน
หัวดำผุดเลย
หัวดำปึ๊ดเลย อืม เนี่ย
ท้องเขาดีขนาดนั้น
บ่เอาเด้อนี่ กินบ่ได้
ผึ้งเลือดครับ เอียงนะ
น้ำ สวยแฮะ แพ็คคู่
เห็ดดอกนี้ครับ
กาสีปะงางเลย ใช้ราคาเป็นโอเค
แม่กินเบิดเลย
แม่กิน
สามดอกเลย
แฝด
แฝดเนาะ
<laughs>
สองขาดอกหนึ่งครับ หมุเลี้ยงเนาะทางนี้
จ้าเหลือง
เฮ็ดก็ ก็บ่ทันเพิ่น
โอ้ยงามแม่ ตันขนาด
ฮะ นี่มาเอาเลยนี่มา จะคอยเบิ่ง โอ้ยดอก สำถวยเป็นดอกเพิ่น
ดอกอลังการนี่ข้างในออกแม่แม่
โอ้ย
ตื่นเต้นแท้
ออกอยู่ดอกทางไหน
ออกบ่ได้ โอ้ย ได้กิน บนเฮ็ดกับผักเม็กแล้ว
โอ้สองดอกคนเดียวเนาะ
นั่น แม่หอยกินเบิด
เป็นสันด้วยครับคุณ จุ่มเดียวหาดอกด้วยครับ โอ้ หุ่มไหมครับนี่ ออกอยู่ครับ
อืม ดังขวบเลย โอ้บ้านเถาเด้อจ้ะ อยากกินเพิ่ม
ไปนะ
เป็นนางเอกบ่
เอา ผลข้าม
สวยมากเลย
งามขนาดเลยครับนี่
ขาเป็นขาอุ้ยตัน หน้าแข้ง
เป็นน้ำเบอร์ของแท้
จ้ะ
ของแท้ครับ
เอาจังได้เนาะ
ถอดเงาเลย เอา โจม
โจม
โจมเลย
เด้อเด้อ
โอ้เงาเดียวหาดอก
เฮ็ดอันนี้เพิ่นอยากครับเปาะ
คุณ
กำลังเขียวเด้อจ้ายังบ่ทันเฒ่า เอาอีกก่อน โอ้ยสวยแฮะ กดแดงข้ามดอกหนึ่ง ต่างจังเลย โอ้สวยแฮะ แดงข้ามมันก็ออกมาทั้งมือเนาะ จังได้ก็ออกดอกเดียว เมื่อกี้ก็ดอกหนึ่ง ยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็ดอก
แต่ว่างามแฮงเนาะ
แต่ว่างามตันอีกแล้ว
โอ้งามคัก
นั่น เพิ่นหนักแหม เมื่อวานบ่ได้เข้ามาเบิ่งจ้า
โอ้ เกี่ยวกันเลย
บานใหม่ๆเลย เสียดายเด้คันมาเมื่อวานสิตูมเลยจ้า ฝุ่นดอกนึงหลายดอกอยู่ตัวนั้น โอ้ยดอกนี้ดอกนี้
เฮ้
นี่มาใหม่
ออกมาเลย
ข้างหลังเพิ่นอีกดอกนึง
ขึ้นน้ำตัว ตัวไกลก่อน
บ่เอาเลย
ได้ปะ
ได้ได้ได้
โอ้เนาะ
โอ้ย จ้า เอานี่ดิ
หืม
นี่ดิ
โอ้บ่เห็น เดี๋ยวเด้อ เอ้าใหญ่ขนาด
แกงได้ไหม
อืม
แกงได้จ้า โอ้ย
งามเลย ลายหลุดเนี่ย โอ้ตัวนี้แม่งกินบ่งามเลย
โอ้ยเนาะ แม่งกิน ลูกพี่
เฮ้ย หักเขิงเลย
แม่งก็ดีเนาะ แหงหายากอยู่หลุนนี่ หักแล้ว
รุ่นนี้เต็มตาเร็วขนาดนี้
เต็มแล้ว
หาอีกนะ ยังไงเนี่ย
เขาดงจ้า พวกเราบอกงามเนาะ
โอ้บ่เห็นน้องวานเนาะ
เนี่ย
โอ
วานบ่เห็นเพิ่นอุ้ยเอาออกได้อีกตัว
้ โอ้ออกได้อีกตัวแล้ว
นั่งเฝ้าบักดนเนาะ งามเลยจ้า เฮ็ดเพิ่งขาหน่อย บ่แม่น
ป๊าด
แดงจึงพึ่งเขาแถวถาเลยจ้า
เป็นแถวเลยเนาะนะ
จ้า
โอ้
อุ้ย สามดอกงามๆจ้า
หาไปเนี่ย เป็นยังไงนะ
เฮ็ดเพิ่งขาหน่อยค่ะ
ใช่ละ
นี่นี่นี่
โอ้
ดำปันเฮ็ดถึงเขาดงกันแม่น
เอา
อือพี่พี่
โอ้เสีย งามแท้ดอกมัน
ตาก่อน อืม
โอ้
อุ้ยดอกใหญ่แฮะ
หัวดำปวดเลยนะ
หายกว่าอันเขาดง พี่ดอกมันได้บ่เพิ่น บ่เอาขึ้นดอก
เดี๋ยวแต่ขาบ่
เอาแต่ขา
เอาเฮ็ดเสือเนาะ
จ้ะ
ปล่อยก็บ่
เอาอีกแล้ว ฮะ อู้สวยแฮะ
สวย
ไปเบิ่งข้างหน้าเบิ่งว่าสิได้บ่เนี่ย โอ้ โอ้สามดอกสิบ่หนึ่งสองสาม ได้จักดอกบ่เนาะแข็งเด้นี่ สี่ดอกนึงโอ้ยแข็งคือกัน พูดดอกนึง โอ้ยนั่นดอกนึงห่วย
<laughs>
เต็มตาเองได้นี่ เฮ็ดดอกเดียวนี่
บ่แม่นเต็มแล้วหล่นนะ โอ้ตัวนี้นอนถาเลย
เอา ดอกนั่นแม่นนอนถ่าหรือว่าแม่นเตะ เฒ่าบ่เว้ย
เขา
หาอีกก่อน พ่อเขาดงใหญ่ดอกนึง ได้บ่ได้บ่เอาหน่อยก่อนนะ
เห็นหุ่มเพิ่นแล้วบ่ เห็นหุ่มเพิ่นแล้วครับนี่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 
นี่ นี่น้อย นี่น้อย
นี่
นี่น้อยนี่น้อย ห่วย
จักหน่อยจักใหญ่วะ
ทั้งน้อยทั้งใหญ่
กันเลย
นี่นี่ดอกนี้ พี่ อันหนึ่งเกือบ
จักใหญ่จักหน่อยครับ
ขาหยา นี่ใหญ่บาด ใหญ่ ใหญ่เด้อจ้านี่ตัดเอาเลยเด้อ มือเดียว จ้ายังงามอยู่
อือ
หาอีกก่อนจ้า
เห็นหุ่มเพิ่นก็ดีใจแล้วครับ บ่เคยเขาจักเทื่อแถวนี้ ได้ยินแต่เขาว่าครับ
นั่นก็น้อยวิ่งนั่งเฮงพ่อบาดนี้ พี่พี่พี่ อุ้ยฝุ่นฝุ่นก็แม่นฝุ่นก็แม่น เฮ็ดเล่งคือกันตัว เป็นคนเฒ่าแล้วนี่ด้วยเลย
บ่ได้บ่
บ่เอาแต่ดอกเดียวนี่
โอ้ตัวนี้งามเนาะนี่นะ
ดอกเดียว เล่งอีก
มันทางหน้าขาวๆพุ่น ได้บ่
นี่ ใหญ่
ใหญ่บ่
โอ้บ่แม่น อุ้ยใหญ่ เฮ็ดเพิ่ง น่ะ
แม่นอยู่บ่ได้
เฮ็ดเพิ่งกระดงใหญ่แต่ว่าบ่ได้
โอ้เฮ็ดเสื้อ
หัวเป็นน้ำดำเลย
อือ โอ้งามเลยพุ่น พุ่น อู้
นี่สิบ่เห็นนั่น สุดยอดเลย นี่
ดอกงามยังเหลืออยู่ครับนี่
จ้าพี่ดอกนึง หาอีกก่อนจ้า
อืมเอาใส่ๆแล้วนั่งท่าที่นี่
จัก ว่าแต่สิบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดมีแต่ดอก
โอ้สุดยอดเลย
อืม
ไปต่อจ้าบ่ยอมแพ้งานนี่ มาพอหุ่มพุ่นแล้ว
แม่งก็กินของข้อยแฮงคักแฮง แม่งกิน เอาคือเก่าจ้า
มีแต่ดอกใหญ่ครับมื้อนี้แต่ว่ายังแข็งอยู่
ดอกแม่ก็แกงแซ่บ
ใช่นะ
อุ้ย เขาดงหน่อยคือหลายแท้แต่ว่าเป็นเปื่อยเนาะ
ได้บ่ล่ะ
ตัวนี้ได้อยู่จ้าท้องยังขาวอยู่ ข้างหลัง
สองดอกเบิ่งเบิ่งได้บ่
อืม แข็งอยู่เด้ โอกเลย อืมแข็งอร่อย
พี่นะแม่เพิ่นตะขาเพิ่นพี่
นี่แข็งเป็นดอกค่ะ
สองสามดอกพุ่นตัวละ
อืม อืม ดงใหญ่เด้อจ้า เกิดจนเฒ่า บ่เอาเด้อจ้ะ เอาไว้ให้เสือซะเอาแต่ขาตัวนี้ได้
ตะขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ แม่นอยู่ดอกให้ผู้เฒ่าเนาะอ้ายตัวนี้ใครเนี่ยกูอยากได้จังสี่เด้อยากได้จังสี่เด้
ละโงกครับ
เห็ดละโงกจ้าโอ้ดอกนี่
แม่งกินเบิดดอกเลย เหลือหันดอก ไปนั่งเมื่อ สำหรับผลงานมาชมนะ
มันขนาด
นั่ง
จ้า
สรุปผลงานครับผม จะได้นางผลงานเนาะ
อลังการอยู่จ้า แต่ว่ามื้อนี้อยากบานแน่เด้อจ้า เพราะว่าเพิ่นออกมาหลายมื้อแล้วจ้า อันนี้ของเพิ่นเด้อ <laughs> อันนี้ของนักล่าถิ่นอีสานจ้ากับถุงจ้า ถุงเพิ่นอยากบานแน่แล้วล่ะจ้า เอาไปแกงได้อยู่
เฮ็ดก็มีตูมมีบานเนาะ
จ้า
ส่วนมากจะบานครับ บ่ทันเพิ่นมาได้ครับ <laughs> สุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน คลิปหน้าพอกันไหมครับผม กลับบ้านก่อนครับ โอ้ยของเพิ่นแล้วนะ
จ้ะ ตาซ้อนเนาะ
ตา <laughs> กระตาพายเซ่เลยนี่